สวัสดีครับผมนะฮะผมโยธินนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มารีวิวนะฮะวิธีการเล่นเจ้าตัวโดรน ลำเล็กลำนี้นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นตัว โดรนบังคับนะฮะระบบ คลื่น 2.4 กิกนะครับผมตัวนี้ก็นะฮะจะเป็นตัวระบบคลื่น 2.4 นะฮะตัว Plantom X3 นะครับมีระบบ ไจโรควบคุม built-in นะฮะทำให้ตัวโดรนนิ่งๆนะครับผมนะฮะไม่มีการหมุนนะครับแล้วก็มีระบบไฟ LED นะฮะ บังคับนะฮะเลี้ยวได้ 360 องศาเลยนะครับผมเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาได้หมดเลย แล้วก็สามารถตีลังกาได้ด้วยนะครับอีก 4 ทิศทาง มาพร้อมกับ 3 speed ความเร็วนะครับผมตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ ตัวนี้นะฮะแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอนะฮะคู่มือนะครับ1เล่มนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีตัว นะฮะตัวชุดรีโมทให้นะครับ มีตัวชุดโดรนให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ มีปีกแถมอะไรให้อีก 4 ใบนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยนะฮะตัวชาร์จของเขานะครับ จะเป็นหัว USB อย่างนี้นะครับผมนะฮะเราเอาแบตออกจากตัวโดรนก่อนนะครับ คือแบตเตอรี่จะอยู่ในตัวโดรน เราก็เอาแบตเตอรี่ออกมานะครับ แล้วก็เอามาเสียบกับตัวหัวชาร์จ ซึ่งเป็นตัว USB ที่มีแถมไปให้ เสียบปุ๊บจะมีไฟติดขึ้นอย่างนี้นะครับ เวลาเสียบปลั๊กนะครับผมนะฮะถ้าเกิดไฟเข้าเนี่ยไอ้ไฟตรงนี้มันจะดับลงไป ถ้าเกิดเต็มแล้วไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ก็ชาร์จครั้งหนึ่งประมาณนะฮะ30 นาทีบวกลบนะครับ ผมตัวนี้ อันนี้คือวิธีการชาร์จนะครับผมนะฮะ แล้วก็ทีนี้นะครับตัวโดรนเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ข้างในในนี้อยู่นะครับ คือแบตเตอรี่เขาอยู่ข้างในนะครับ เวลาใช้นะครับผมนะฮะเราก็เปิดฝาก่อนนะครับนะเปิดฝาตูดตรงนี้นะครับ เวลาเปิดก็บีบนิดนึงนะฮะบีบนิดนึงแล้วก็นะดันออกมานะครับ มันก็จะเปิดฝาได้นะครับผมนะฮะทีนี้เสียบแบตเตอรี่นะครับผมนะฮะก็มันจะมีขั้วนะฮะ ที่เข้าได้เป็นเขี้ยวนะครับ เสียบเข้าไปนี่ฮะแบบนี้นะฮะจะมีไฟนะครับ เราก็ยัดแบตเตอรี่ลงไปครับ ยัดแบตเตอรี่ลงไปนะครับผมนะฮะแล้วก็เอาสายที่เหลือเนี่ยมาเก็บไว้ช่องข้างล่างเลยมันข้างล่างจะมีช่องอยู่นะฮะเราสายเนี่ยนะฮะแหย่ลงไปครับในช่องข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาฝาตรงนี้ขึ้นมาปิดครับเนี่ยแบบนี้นะฮะ ลักษณะนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะโอเค ได้โดรนเป็นที่เรียบร้อยตัวโดรนจะไม่มีสวิตช์ครับ เสียบแบตเตอรี่มันก็จะติดนะครับ เป็นตัวไฟ LED ให้รอบดวง แล้วก็จะมีตัวนะครับผมนะฮะตัว safety ให้รอบลำเลยนะครับ ก็ถือว่า safety ได้ดีมากเลยนะครับ ผมตัวนี้นะฮะทีนี้ ตัวรีโมทคอนโทรลเนี่ยนะฮะก็ใส่แบตเตอรี่ลงไปจำนวนนะฮะ4ก้อน เดี๋ยวเราแถมถ่านรีโมทไปให้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะฮะก็ถ้าได้สั่งซื้อนะครับผมนะฮะก็พร้อมที่สั่งซื้อนะครับ เราก็แถมถ่านรีโมทไปให้นะครับผมนะฮะแล้วก็มาดูนะครับตัวรีโมทเราใช้แบบไหนนะฮะโอเค ทีนี้นะครับมาดูนะครับ standard ด้านซ้ายเนี่ยเป็นตัว speed ขึ้นลงสูงต่ำเราต้องประคองคันโยกไว้ นะฮะขึ้นลงสูงต่ำนะครับผมตัวนี้นะฮะขวามือก็จะเป็นตัวควบคุมทิศทางนะครับคือเดินหน้าถอยหลังบินไปด้านซ้ายบินไปด้านขวานะครับแล้วมันจะมีตัว tuner balance นะครับผมนะฮะฝั่งนี้ฝั่งขวามือที่เป็นตัวบังคับทิศทางนะฮะมีจูนหน้าจูนหลังจูนซ้ายจูนขวาถ้าเกิดโดรนเนี่ยมันมีอาการนะฮะเราหันตูดเข้าหาตัวเองนะเอาหน้าออกไปด้านฝั่งที่เรามองนะครับตูดอยู่ฝั่งเรานะตูดอยู่ตรงหน้าเราหน้าหันออกไปนะครับเราก็จะจูนครับถ้าเดินไหลมันไหลหน้าเองเราก็จูนหลังหน่อยจูนหลังนะครับให้มันดึงกลับมาถ้าเกิดโดรนมันไหลหลังเราก็จูนหน้านะครับโดรนไหลซ้ายก็จูนขวาให้มันกลับมาโดรนไหลขวาเราก็จูนซ้ายนะครับผมตัวนี้นะฮะเพื่อให้โดรนเนี่ยมันนิ่งนะครับผมนะฮะและทีเนี้ยมันจะมีตัว speed ความเร็วนะครับคือตัวนี้จะเป็น speed ความเร็วครับกด1ทีถ้ามีเสียง2กิ๊กคือ speed 2กดอีก1ทีนะครับจะถ้ามีเสียง3ติ๊ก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 ก็จะเป็น speed 3ถ้ากดอีก1ที1ติ๊กก็จะเป็น speed 1นะครับก็หัดเล่นก็เล่น speed 1ก่อนก็ได้ครับเบาๆก่อนถ้าเกิดเล่นไปแล้วก็เพิ่ม speed ขึ้นไปเป็น speed 2 speed 3ได้เลยนะฮะส่วนด้านขวามือตัวนี้จะเป็นตัวตีลังกานะครับผมนะฮะเวลาเราจะตีลังกาเราก็กดแล้วก็แตะเดินหน้ากดแตะหลังกดแตะซ้ายกดแตะขวามันก็จะตีลังกาหน้าหลังซ้ายขวาได้เลยครับก็ไม่ยากครับเดี๋ยวลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยว ผมจะ มาเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามมาเลยครับผมโอเคครับอ่ะนะครับครั้งนี้นะครับเราจะมาลองเล่นกันดูกันนะฮะเราเสียบแบตเตอรี่เข้าไปแล้วที่ตัวโดรนไฟกระพริบติดนะครับผมนะฮะทีนี้เราก็เปิดนะครับสวิตช์นะครับผมนะฮะกดลงไปครับ นี่นะฮะ ทีนี้เห็นไฟมาติดใช่ไหมครับให้เราดันคันโยกด้านซ้ายขึ้นสุดหนึ่งทีก่อนแล้วปล่อยนะฮะเป็นการเซ็นเซอร์ระบบก่อนดันสุดหนึ่งทีปล่อยมันจะดังติดนะฮะมันจะเซ็นเซอร์หากันแล้วและก่อนเล่น calibrate ก่อนครับผมนะฮะ calibrate นี่เป็นการคืนค่าเดิมให้มันลอยตัวได้นิ่งนะครับเวลาขึ้นมันจะได้ไม่เอียงนะครับแล้ววางกับพื้นเรียบๆนะฮะ calibrate โดรนเนี่ยให้เรากดนะฮะให้เรากดคันโยกด้าน ขวามือลงให้มาเท่าด้านซ้ายนะครับกดลงและให้เอียงออกข้างนิดนึงนะฮะทั้งสองข้างนะฮะนี่ไม่ใช่นะฮะไม่ นิดนึงนิดนึงนี่ฮะ นะครับดันออกนิดนึงนะครับเสียงดังติ๊ดนะครับไฟขึ้นทีหยุดนิ่งปล่อยนะฮะอีกทีครับกดลง เอียงออกข้างพร้อมๆกันนิดนึงนี่แบบนี้นะครับผมนะฮะเป็นการ calibrate โดรนปล่อยนะฮะดูช้าๆนะฮะกดลงฉีกออกข้างหน่อยหนึ่งถ้าเกิดว่าไฟฟ้าติดไม่ใช่นะครับผมนะฮะต้องฉีกออกข้างนิดหนึ่งแบบนี้นะครับโอเคทีนี้เรามาลองบินนะครับผมนะฮะผมจะวางกับพื้นนะครับมาดูนะฮะ ทดสอบการบินเลยนะครับผมนะฮะ ทีนี้นะครับ calibrate โดรนปั๊บเรียบร้อยนะฮะเราแตะ speed ด้านซ้ายนะครับ เพื่อสตาร์ทนิดหนึ่งแตะ ประคองคันโยกทีละนิดอย่ากดขึ้นสุดทีเดียวนะครับ ค่อยๆขึ้นนะฮะแตะนิดนึงเพื่อสตาร์ทครับผมนะฮะทีนี้ค่อยๆยก ดันคันโยกขึ้นไปครับทีละนิดครับเนี่ยฮะตัวโดรนก็จะบินขึ้นมานะฮะเราก็สามารถประคองคันโยกได้เลยครับผมทีนี้นะฮะเห็นไหมครับทีนี้ถ้าเกิดโดรนนิ่งเนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นกับพื้นนิ่งๆนะฮะโดรนมันก็นิ่ง ถ้าเกิดมันกินลายเราก็แต่ง balance ทีนี้มีการกินลายไปขวานิดนึงนะฮะเราจะจูนซ้ายหน่อยนะฮะจูนกลับมา โอเคนะฮะดีขึ้นครับผมนะฮะเดินหน้าครับ ถอยหลังครับผมตัวนี้บินไปขวาครับ บินไปซ้าย นี่คือ speed 1นะครับ speed 2ก็เพิ่มความเร็วมากขึ้นครับ speed 2นะฮะ speed 3ก็พุ่งเลยครับ พุ่งเลยครับผมนี่คือ speed ที่3นะครับผมนะฮะเอา speed 1ถ้าตีลังกาดูนะครับ กด1ทีผมจะตีลังกาหลังก่อนตอนหนึ่งทีแตะหลังครับ ตีลังกาหลังเนี่ยฮะตีลังกาหน้าก็กดหนึ่งทีตีลังกาหน้า นะครับ ตีลังกาซ้ายก็แตะซ้ายตีลังกาขวาเราก็แตะขวาได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราพลาดชนอะไรก็ตามนะครับผมนะฮะถ้าเกิดสมมุติเราพลาดชน สมมุติเราบินไปแล้วพลาดชนนะครับผมนะฮะ นะครับ การ save ระบบเลยนะฮะเราแค่ปล่อยคันโยกด้านซ้ายออกนะฮะเราปล่อยคันโยกด้านซ้ายออกดูนะครับ ถ้าเกิดเราพลาดบินชนอย่างเงี้ยปึ๊บตุ้ม เราก็เอามือออกจากคันโยกคันโยกมันจะเด้งกลับเองนะฮะมันก็จะดับเครื่องยนต์ให้เรานะฮะทีนี้โดรนก็ตกลงมามันก็จะไม่ทำงานนะครับ มันไม่ทำงาน เราก็สามารถหยิบขึ้นมาวางแล้วเล่นได้ต่อเลย อย่างนี้ครับ นี่คือวิธีการเล่นนะฮะแบบง่ายๆนะฮะลองไปเล่นกันดูครับ เพียงแค่ดีดมือออกมันก็ดับเครื่องยนต์ให้แล้วครับผมตัวนี้นะฮะความสูงได้ประมาณนะครับผมนะฮะ50-60 เมตร ความไกลไม่เกิน 100 เมตร control 3 speed และสามารถบินกลางแจ้งได้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ลองฝึกเล่นดูครับ ขอบคุณครับ